ชกมา 2 ปีแล้วค่ะ ทั้งหมด 10 ไฟต์ค่ะ ตอนนี้ไม่กลัว ตอนนี้ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มคือไม่กลัวค่ะ คือในแรกเริ่มเลยนะคะ ก็แค่ตั้งใจจะมาเรียนมวยเพื่อออกกำลังกาย เฉยๆ คือหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มต้นก็คือมาออกเพื่อออกกำลังกายค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมถึงสนใจอะคะ
หลังจากเรียนชกมวยมา 1 ปีอะค่ะ ทีนี้ก็เริ่มรู้สึก ว่าตัวเองเนี่ยมีพัฒนาการในการชกมวยอะ ดีขึ้น ทีนี้เจอเทรนเนอร์ก็เลยถามว่าสนใจจะชกขึ้นชกจริงๆไหม ก็เลยตอบแบบไม่คิดเลยก็คือสนใจค่ะ
แล้วชกมาทั้งหมดกี่ปีกี่ไฟต์แล้วคะ
ใช่ ชกมา 2 ปีแล้วค่ะ 2 ปีก็ทั้งหมด 10 ไฟต์ค่ะ
แพ้กี่ครั้งชนะกี่ครั้งคะ
ค่ะ ชนะ 5 แพ้ 5 ค่ะ
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเริ่มมาเรียนต่อยมวยหรือว่าเริ่มมาชกมวยอะค่ะ ในอายุ 26 แล้วอะค่ะ ใช่
แล้วทำไมถึงไม่สนใจกีฬาชนิดอื่นนะคะ
กีฬาชนิดอื่นก็เล่นนะคะ เหมือนแบดมินตันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเล่นอยู่แต่ว่าเหมือนกับ น่าจะอยู่ที่โอกาสด้วยมากกว่าค่ะคือเราก็สนใจออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้วเรามีโอกาสที่จะไปขึ้นชกจริงๆ แล้วก็คว้าไว้อะค่ะค่ะ
แล้วรางวัลที่ได้กับการทำงานประจำเหมือนทำงานแบงก์กสิกรอันไหนมันมากกว่าคะ
ทำงานแบงค์ได้เยอะกว่าอยู่แล้วค่ะ ชกมวยก็ถือเป็นงานอดิเรกงานที่เราชอบไปค่ะ
แล้วเพื่อนเพื่อนพนักงานแบงก์เขารู้ไหมคะว่าเรามาชกมวยอะไรอยู่ด้วย
รู้ค่ะ รู้ค่ะหัวหน้างานหรือว่าบอสอะไรก็รู้ค่ะ
แล้วเขาชื่นชมเรายังไงบ้างคะ
ก็มี support ค่ะคือสนับสนุนเวลาเราไปแข่งขันหรือว่าครั้งล่าสุดที่ชกที่ตรังอะค่ะ ก็มีสปอนเซอร์อะไรเงี้ยถ้าเกิดชนะเดี๋ยวมีอัดฉีดให้อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเจอผู้ชายลวนลามแบบตัวต่อตัวนี่จะกลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ ตอนนี้ไม่กลัว ตอนนี้ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มคือไม่กลัวค่ะ
เขาชมว่าไงบ้างคะ
แบบ เหมือนนางแบบเลยอะไรแบบนี้
ไปชกมวยกับคู่แข่งนี่ก็คือได้เปรียบเรื่องหน้าตา
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อยากจะเชิญชวนให้เขามาชกมวยไทยกับเรายังไงบ้างคะ
กีฬามวยไทยเป็นกีฬาที่แบบป้องกันตัวค่ะเป็นศิลปะประจำชาติไทยของเราแบบเราควรอนุรักษ์ไว้เหมือนเด็กรุ่นใหม่ๆก็ควรอนุรักษ์ไว้ค่ะเพราะว่าจะได้สืบสานมวยไทยตลอดไปอะ
ตอนนี้กลัวไหมคะถ้ามีผู้ชายเข้ามาเตะอ่างลวนลามอะไรเนี่ยค่ะป้องกันตัวได้ไหมคะ
ป้องกันตัวได้ค่ะคิดว่าสู้ได้
แถวบ้านมีใครท้าตีท้าต่อยบ้างไหมคะ
ตั้งแต่ชกมวยนี้ไม่มีเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ
<laughs> มีบ้างกับมีเซลอะไรแบบนั้นอะมี
แล้วปัจจุบันนี้ทำงานอะไรหรือเรียนอยู่ที่ไหนคะ
ปัจจุบันเรียนอยู่คณะรัฐศาสตร์ม.รามคำแหงตรัง
แล้วการที่เรามาเรียนมวยนะคะเพื่อนๆเขา มีความเห็นว่าไงบ้างคะ
เพื่อนๆก็ชื่นชมค่ะ รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมผู้หญิงถึงมาต่อยมวย
ไปชกมากี่ไฟต์แพ้ชนะเท่าไหร่คะ
ชกมา6-7 ไฟค่ะ ชนะ5ค่ะแพ้2
แล้วคิดว่าจะชกอีกนานไหมคะ
ชกไปอีกนานค่ะจนกว่าจะไม่ไหว